แรกแฟนคลับค่อนข้างแน่นเลย
โอ้ยตื่นเต้นมากเลยนะพี่
ตื่นเต้นมากครับก็
เมื่อวานนี้คุยกันอยู่ก็แบบเป็นครั้งแรกที่ต้องร้องเพลงคู่กันด้วย
ใช่ครับก็ ตื่นเต้นนิดนึง
หืม
ไม่เคยไม่คุ้น
อุ้ยพี่นิดนึงแต่ผมเยอะมาก <laughs> ผมตื่นเต้นมากเลยจริง
ครับ แต่ว่าวัน energy วันนี้เขาล้นครับก็สนุกสนุกครับสนุกดีใจที่ได้เจอ
<laughs> ครับ หืม
แฟนๆทุกคนดีใจที่แฟนๆของเราทั้งสองคนให้การตอบรับดีมากก็หวังว่าจะอยู่รักกันแบบนี้เป็นนานๆ
ครับ
เป็นไงบ้างบรรยากาศห้างแตกสำหรับเรากลับมาอีกแล้ว
ครับ
ก็ดีใจครับดีใจที่ได้เห็น ที่ได้เห็นคนเยอะแล้วก็ที่ได้เห็นทุกคนมีความสุข
หืม
คิดไหมว่าผลงานของเราจะมีกระแสทำให้แบบว่าเป็นฟิล์มห้างแตกอีกครั้งในชีวิต
อ๋อจริงๆก็ไม่ได้คิดนะก็ผมรู้สึกว่าก็เต็มที่กับงานของตัวเองแล้วก็
อืม
ทำผลงานของตัวเองออกมาให้ดีที่สุดให้คนดูมีความสุขที่สุดผมคิดแค่นั้นจริงๆ
เจมเป็นไงบ้างเราก็ห้างแตกเลยเหมือนกันนะเปิดมาเรื่องนี้
โอ้โหครั้งแรกเลยครับ
ครั้งแรก
อย่าลืมซ่อมห้างเขาด้วยนะ
ครั้งแรกเลยครับผมเดี๋ยวมาซ่อมด้วยกันเลยครับ
ความรู้สึก <laughs>
ไปแผนกปูนด้วยกันเลยไหม
ครับไป
<laughs> ไม่ก็ผมก็ดีใจครับดีใจมากๆที่กระแสดีมากๆเราดูหมดเลยทั้งกระแสโซเชียลกระแสแห่งโลกความจริงข้างหน้าก็ดู
อ่า
เรามาดูตามงานอย่างเงี้ยเราเห็นคนมาคนที่รักเราเนี่ยเยอะมากๆผมก็ต้องขอบคุณนี่ครับคนนี้เลยถ้าเกิดไม่ได้เล่นคู่กัน
อ่า
พี่ฟิล์มครับผม ถ้าไม่ได้เล่นคู่กันหรือว่าไม่ได้บทบาทนี้ขึ้นมามันก็คงทุกคนก็คงไม่ได้รู้จักเราเยอะขนาดนี้ครับแล้วก็แฟนๆต่างประเทศอย่างเงี้ยก็เยอะมากๆกระแสออนไลน์คือดีมากๆล่าสุดคือที่เรานั่งดูอยู่ตอนที่เราไปอีเวนท์ที่สิงคโปร์
ครับ
ติดเทรนด์อันดับโลกไปอีกแล้วอันดับหนึ่งของโลกอีกแล้วขอบคุณ
อ่า
ครับก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุก
จริงๆครับขอบคุณมาก
ตั้งรับ
คนเลย ก็เกินคาดจริงๆจริงๆเกินคาดจริงๆไม่รู้จะพูดอะไรแต่ว่า
ครับ
ก็มันเกินกว่าที่เราหวังไว้เยอะจริงๆครับ
คือเราไม่ได้คาดหวังอะไรกันไว้เลยครับตอนที่ถ่ายคือขอให้ผลงานมันออกมาดีแล้วก็ถ่าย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 ให้มันดีมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ทั้งทีมผู้กำกับเหมือนกันอย่างเงี้ยโอ้โหเขาพยายามกันหมดทุกๆฝ่ายเลยครับ
เราทุ่มเท เราทุ่มเทขนาดไหนดีกว่าจะสร้างผลงานดีๆแบบนี้ออกมาได้พี่
จริงๆเราก็ทุ่ม
กับเจมส์ด้วย
จริงๆผมว่าเราก็ทุ่มเททุกเรื่องนะเพียงแต่ว่า
อือฮึ
เรื่องนี้น่าจะถู
ถูกโฉลก ใช่
กใจคนดู เพราะว่าผมรู้สึกว่าเราทำผลงานของเราแต่ละชิ้นมันคืองานศิลปะครับมันไม่ได้สักแต่ทำเนาะเราก็ตั้งใจทำงานทุกชิ้นออกมาเหมือนกันอยู่แล้วแต่ว่าด้วยสำหรับผมนะด้วยความที่เป็นละครแนวที่เราไม่เคยเล่นมาก่อน
อือฮึ ครับ
เราก็ทำการบ้านหนักกว่าเรื่องอื่นอันนี้ยอมรับจริงๆ
อือฮึ
แต่ใดๆแล้วก็ ตั้งใจทำงานทุกชิ้นออกมาให้เต็มที่ที่สุดเท่าที่เราสามารถทำได้แหละครับแล้วก็เราก็แค่หวังว่าคนดูจะมีความสุขที่ได้ดูผลงานของพวกเราแค่นั้นเอง
ตอนเราเล่นตอนแรกอ่ะ
แต่มันก็ดูเสี่ยงฟิล์มแต่มันก็ดูเสี่ยงอยู่นะในการพลิกบทบาทครั้งนี้
ทำไมอะฮะ
มันดูเสี่ยงอยู่นะว่ามันเป็นการพลิกบทบาทจากอยากนี่กลับมาเป็นเล่น
ไอ้จิ้นชายชา
ที่เป็นคู่วายอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเราไม่ได้เรา เราไม่ได้คิดถึงตรงนั้นเลยอะเราแค่รู้สึกว่าเราอยากถ่ายทอดตัวละครของพวกเราออกไปให้คนดูรู้สึกอินตามกับพวกเรามีความสุขที่ได้ดูละครของพวกเรามากที่สุดแค่นั้นเอง
อือฮึ ครับ
แจ
อย่าง
แจมเอง
มเป็นไงบ้าง
ฉากกุ๊กกิ๊กอะคะอย่างฉากกุ๊กกิ๊ก
ละค่ะ
อย่างแจม
เราก็แบบว่าเต็มที่เลยไหมทั้งคู่
ก็เต็มที่ครับในบริบทของสังคมในช่วงนั้นด้วยคืออย่างคนบอกว่าจูบน้อยจังเลยหรืออะไรจังเลยคือในยุคนั้น เราต้องย้อนเราเปิดใจกลับไปดูในยุคนั้นด้วยว่าอ๋อการจูบหรือว่าการสัมผัสกันแม้กระทั่งแบบการแตะตัวกันอะคือยังต้องระวังเลยในยุคนั้นอย่างเงี้ยครับ
ใช่
แจมยากไหมสำหรับบทบาทของเราในซีรีส์
แฟนคะพอดัง
อะไรนะครับ
ในละครเรื่องนี้ยากไหมบทบาทของเราในซีรีส์ในละครเรื่องนี้อย่างเขาเป็นเจ้าบทบาทอยู่แล้วอย่างเราเนี่ย
อุ๊ย เรื่องนี้ถ้าพูดถึงบทบาทเรื่อง love ผมไม่ยากครับเข้ากับพี่ฟิล์มผมไม่ยากแต่ผมจะไปยากในการทำ
อ่า
character ตัวละครที่เป็นนักฆ่ามากกว่า ใน part ของอาชีพของเขาเพราะว่าเรามองภาพนักฆ่าเราเห็นเนาะเราก็ดูหนังดูอะไรมาเยอะแต่พอได้มาทำจริงๆอะมันต้องหาแรงจูงใจในการจะทำงานแต่ละงานให้ได้มันต้องทำให้เป็นอาชีพไม่ใช่ว่าทำไปเหมือนโรคจิต
อ่า
ถ้างั้นมันจะกลายเป็นแบบเอ้ยเหมือนหนังเอ้ยฆาตกรโรคจิตฆาตกรโรคจิตอย่างเงี้ยครับ ใช่แล้วพอไปเจอเขาขึ้นมามันก็กลายเป็นแบบเราเป็นคนที่มีหัวใจมากขึ้นหลังจากนั้นเราก็เลยอยากพลิกแล้วอยากกลับมาเป็นคนดีแล้วแต่ว่ามันหลุดเข้าไปแล้วไง
อ่า
ไอ้ตรงเนี้ยมันก็เลยต้องไป คุยกับทางผู้กำกับทางผู้บริหารว่า พี่แนะนำให้หน่อยครับว่ามันควรจะไปแบบยังไงดีก็ไปทำการบ้านด้วยกันตอนเวิร์กช็อปอย่างเงี้ยครับ
ฟิล์มมีแนะนำอะไรคะในช่วงที่เวิร์กช็อป
โอ้ย
ว่า
โอ้ยเยอะเลยครับ
ครับ ให้น้องพูดดีกว่าครับ
อ่า
อ่า
อ่าแนะนำ
เยอะเยอะเลยพี่ฟิล์มก็
เออ
โอ้โหเรื่องแรกเลยครับผมเป็นคนดิบๆเถื่อนๆเนาะ
อ่า
<laughs> ก็จะมีความอ่อนโยนน้อยน้อยหน่อยเราคิดว่าเราอ่อนโยนแล้วแต่จริงๆมันก็ยังไม่มากพอในการมาใช้ในละครเนี่ยครับคือตัวละครมัน ให้มันดูมีมิติมากขึ้นพี่ฟิล์มก็บอกให้เราแจมไปลองไปดูหนังโรแมนติกไหม
อ่า
ลองไปเสพอะไรที่มันทำให้ตัวเองแบบดูอ่อนโยนลงอย่างเงี้ยครับผมก็ดูนะว่าพี่ฟิล์มเขาทำยังไงบ้างเวลาเขา take เราเวลาเขา take คนอื่นอย่างเงี้ยเราก็อ่ะจำมาใช้จำมาใช้แล้วก็ให้เขาเป็นคนประเมิน ว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ผ่านไหมครับ
ครับ
ผ่านไหมครับผ่านไหมครับประเมินผ่านไหมครับ
ผ่านไหม
ก็ตัวเขียวอะครับพี่คิดว่าผ่านไหมอะ
<laughs>
จากที่เจอวันแรกอะค่ะฟิล์มตอนนี้น้องเป็นยังไง
เดี๋ยวได้ดีขึ้นเรื่อยๆครับดีตอนนี้ก็ดีแล้วครับแต่ว่าก็ยังดี
ครับ ดีได้อีกดีได้อีกครับ
ได้อีก เพราะว่าด้วยความสามารถของน้องน้องเป็นคนเก่งมีความสามารถมีความตั้งใจแล้วก็เรารู้สึกว่า
โอ้โหคุณพี่
ถ้าน้องไม่หยุดพัฒนาตัวเองน้องสามารถไปได้อีกไกล
แฟนคะพลิกชีวิตเลยอะค่ะรู้สึกยังไงบ้างคะตั้งรับยังไงบ้างพอเราแบบ
อ่ะตอนนี้
ดังขึ้นมาแฟนคลับ
โอ้โหก็มีสติครับต้องมีสติก่อนอันดับแรก <laughs> ต้องมีสติแล้วก็ ดีใจแหละอย่างแรกเลยคือผมก็ต้องดีใจแล้วก็เห็นคุณค่าที่ทุกคนให้มาเนาะ ผมก็ไม่ได้ตั้งรับอะไร <laughs> อะไรมากหรอกก็เตรียมใจแล้วก็มีสติให้มากพอทำก็ทำทุกอย่างเหมือนเดิมครับชีวิตปกติแค่ ให้ดูเป็นผู้เป็นคนที่อ่อนโยนมากขึ้นแค่นั้นตามที่พี่ฟิล์มแนะนำ
ต้องระวังมากขึ้นในการใช้ชีวิต
อะไรนะครับ
ต้องระวังในการใช้ชีวิตมากขึ้นไหม
ก็ไม่ระวังอะไรขนาดนั้นครับก็ปกติผมก็ไม่ได้ทำอะไรที่มัน <chuckles> ที่มันวุ่นวายเสี่ยงๆอยู่แล้วใช่
ที่หลุดออกจากกรอบอยู่แล้ว
ต้องแบบศึกษากับพี่ฟิล์มไหมคะในการตอบคำถามสื่ออะไรอย่างนี้
อ๋อจริงๆก็ไปออกเวลาไปออกแบบสื่อด้วยกันอย่างเงี้ยครับก็ฟังพี่เขาพูดยังไงบ้างแล้วเราก็ทำการบ้านของเราไปด้วยอย่างเงี้ยครับ
ฟิล์มได้แบบว่าบีบน้องบ้างไหมเวลาแบบ
ล่าสุดจีน
เออ
ต้องมาเจอสื่ออะไรอย่างเงี้ยเจอพี่ๆสื่อบีบน้อง
น้องเก่งอยู่แล้ว
อุ๊ย ต้อง
ช่วยไหมช่วย
ไม่พี่อิฟอยู่
<chuckles>
เราเล่นน้องเก่งอยู่แล้วน้องเก่งอยู่แล้วครับ
พี่ อยากรู้ว่าฉาก NC เก่งไหม
อะไรนะ
ฉาก love scene เก่งไหม
จริงๆมันก็เหมือนปกติแหละครับพี่หนุ่ม
เออพี่หนุ่ม
<chuckles>
มันเป็นความรักเนาะมัน
ไม่ปกตินะ
เป็นความรักเนาะมันก็แบบ
ฟิล์มอะกลัวคนติดภาพไหมแบบพอมาเล่นบทแนวแล้ว
ไม่
เออแล้ว
ก็กลับมาเล่น
กลัวครับ
มันดังมันเปรี้ยงกว่า
พระเอก
ไม่กลัวก็เรารู้สึกว่าเรา happy นะ happy ที่คนชอบ
อ่า
ตัวละครช
อ่า
อือฮึ
อบความรักของพวกเราเรา happy จริงๆก็ขอบคุณจริงๆเราไม่รู้สึกติดเลยเนาะเพราะมัน
ไม่ติดพี่
คืองานศิลปะครับ มองว่ามันเป็นงานศิลปะมากกว่า
แล้วมันก็ยาวมาจนการแบบว่าเสพติดกันเห็นเราอยู่ด้วยกันเป็นคู่จิ้นแบบนี้
ครับ ก็จริงๆคนก็มีหลายคนนะที่ถามว่าอ้าวไม่กลัวแบบเป็นภาพแบบว่าใช่เป็น LGBT เหรออะไรเงี้ยแต่ผมมองว่าทุกอย่างมันก็คือความรักอะครับมันตั้งแต่แรกแล้วพวกผมทำการบ้านกันก็คือเขารักกันแค่นั้นเองมันจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิตของเขานั่นก็เป็นเส้นทางของเขาไปแค่นั้นเองครับ
อืม
มันเขินจริงบ้างไหมคะเวลา
ก็
love scene ด้วยกัน
เขินผมก็เขินนะก็เขินบ้างครับ
ก็มีเขิน ก็มีเขินครับ
ต้องนัดแนะกันไหมคือเวลาจะเข้าฉาก
ฮะ
love scene ต้องนัดแนะกันก่อนไหมซ้อมไป
เออต้องซ้อมไหมคะ
อุ๊ย
ก่อน
ไม่ซ้อม
ไม่มีครับไม่ซ้อมใช่
ไม่มีเลย ตาม
ก็ตามความรู้สึกเลย
อารมณ์ตัวละครตอน
ตามบอร์ดอะไร
ก็
นั้นเลย
ตามตัวละครใช่ครับ
ไหลตาม อารมณ์ตัวละคร
มันมีแบบมุมกล้องบ้างไหม
ฮะ
เออมันมีแบบกล้องบ้างไหม
มันมีมุมกล้องไหม
มุมกล้องอะไรเห็นชัดขนาดนั้นน่ะ
โอ๊ย ไม่มีครับไม่มี
ก็คือมีหมดเลย
มีแต่มุมกล้องที่เข้าไปแบบ
ไป
insert <chuckles> ใกล้ๆอย่างเงี้ย
ซูมมีแต่ซูมเข้าไปอีกอะไรอย่างนี้
ถ้าพูดกับไม่สั่งคัดเราก็ขยี้อยู่แบบนั้นแหละค่ะ
ครับ
ครับก็เล่นเล่นเล่นไปเรื่อยๆครับ
ก็เป็นตัวละค
จากเรื่องนี้
<chuckles>
ร
แฟนคลับต่างประเทศเยอะเลยแฟนคลับจีนแน่นู่นแบบเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม โอ้เยอะเยอะเยอะจริงๆครับก็ขอบคุณมากๆเลยอย่างเงี้ยในแอปพลิเคชันของจีนเนี่ยพวกเราก็เข้าไปดูก็โอ้โฮล้นหลามมาก
ครับเยอะจริงๆ
อย่างล่าสุดก็ไปก่อนที่
เยอะมาก
MBK อะค่ะ ที่แฟนคลับ
มีการ donate เหมือนกัน
อ๋อที่เราไปดูวันนั้นที่เราไป่ดู
ใช ก็ไปเก็บโปรเจกต์มาแล้ว
เก็บโปรเจกต์มาแล้ว
ก็ดีใจครับดีใจที่แฟนๆชื่นชอบพวกเราแล้วก็ทำเพื่อพวกเราขนาดนี้ก็ขอขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ไปสิงคโปร์มาเป็นยังไงบ้าง
อุ๊ยสนุก
เออ
สนุกมากแล้วก็เหมือนแบบ
ครับ
เราได้ไปรู้จักเพื่อนที่ต่างประเทศเยอะขึ้นเลยนักแสดงที่สิงคโปร์อย่างเงี้ยครับก็มีไปกันเยอะมากในงานนั้นก็มีแต่คนที่มีชื่อเสียงไปเราก็โอเคได้เปิดอีกโลกหนึ่งสำหรับผมนะเป็นครั้งแรกเหมือนกัน
เป็นงาน go inter ของพวกเราเลยใช่ไหมคะ
Go Inter
ใช่ครับก็ดีใจ
ครับ
แฟนๆที่ต่างประเทศก็น่ารัก
น่ารักมาก
แต่ว่าเห็นบอกว่านอนห้องเดียวกันด้วยใช่ไหมมันมี moment ออกมายังไง
<laughs> มันมีรูป
ก็นอนห้องเดียวกันก็นอน
เราถ่ายเขาเล่น กมไงฟิล์มยังไง
เขาไม่ได้เล่นเกมครับเขาหลับ
ผมหลับคือตอนนั้นผมดู
เออ
story อยู่ไม่รู้ story อะไรไม่รู้อะแล้วก็ไหลๆไปแล้วก็น็อกเลย เครื่องดับ
แต่ story นั้นก็ทำให้หลายคนกรี๊ดหลายคนแบบ
เออ
ชอบ
อยากให้
เขาอินไป
moment ที่ทั้ง
จีน
ด้วยเออ
คู่อยู่ด้วยกันอะไรอย่างนี้เป็นยังไง
story เดียว
ครับ
ครับ
story เดียว <laughs>
ก็ดีใจดีใจที่ทุกคนชอบ
ครับ
ก็เดี๋ยวก็มีอีก
มันมีที่ยัง
เหมือน
นี่
ไม่ได้ลงมีไหม
เป็นการเป็น fan service ไหมเสิร์ฟ moment ให้แฟน
ไม่จริงๆผมไม่ได้เรียกว่าเป็นการ service ผมรู้สึกว่า เรารู้สึกว่าเราอยากถ่ายมากกว่าแค่นั้นเองมันไม่ได้เป็นการ service คือผมเรียกว่าผม เราลงไปเราไม่ ก็
ก็ปกติ
น้องอะเอ็นดูมากกว่าคือมันเป็นแค่แกล้งอะไรอย่างนี้กันมากกว่า
ปกตินะ มีอีกที่ไม่ได้ลงไหมคะหลายคนอยากรู้
อุ้ย
ขายเอาไหมอะซื้อไหม
<clears throat>
ล้อเล่น
มันก็มีครับมี moment ที่แบบถ่ายด้วยกันเวลาไปงานด้วยกันก็ถ่ายไว้อะไรเงี้ย
มี moment มีเยอะเลยครับ
เยอะเลยครับ
อ่ะ
พี่ขายต่อ
ไม่ <laughs> นี่คือ
แฟนๆก็เลยถามว่าเราจะได้เห็น moment นี้อีกไหม
ต้องรัดผมไว้แล้ว
เออ
จะได้เห็น moment นี้บ่อยๆอีกไหม
อะไรนะ
ก็ถ้าแฟนๆชื่นชอบและสนับสนุนพวกเราเราก็จะได้เห็น
อือฮึ
moment แบบนี้ไปอีกเรื่อยๆครับ
เรื่อยๆครับ
งานคู่นี้มีอีกยาวไหมคะ
โอ้โฮ
ก็สนับสนุนพวกเราสิครับ
อ้าว
เออ
ณตอนนี้พร้อมเป็นแบบว่าคู่จิ้นคู่หนึ่ง
เออเป็น
ก็
ครับผม
ถ้าแฟนๆชอบก็ไม่ติดนะครับ
ได้หมดอะครับ
ครับ
ครับ
ละครไอซีละครกำลังเข้มข้นเลยนะ
ครับผม
ครับ
ใกล้จบแล้ว
ใกล้จบแล้วก็
ใกล้แล้ว
ดีใจที่มาถึงตอนไคลแม็กซ์ของเรื่องแล้วก็
อือฮึ
เสียใจที่มันจะจบแล้วเหมือนกัน
มันรู้สึกใจหายอะมันอีกไม่กี่ตอนก็จะจบแล้วอย่างเงี้ย
อีก3ตอนจะจบแล้วแต่ว่า
ไม่เป็นไรแต่ว่ายังไงก็ไปดูย้อนหลังก็ได้ถ้าเกิดคิดถึงกัน
ใช่ครับ
ดูย้อนหลังได้ที่ไหนนะคะ
ดูย้อนหลังได้
ฮะที่วันดีครับดู
ดูย้อนหลังได้ที่
ที่แอป oneD นะครับ
ย้อนหลังกันที่แอปวันดีที่เดียวนะครับ
แต่ช่องก็มีหลุด spoil ออกมาบ้างแล้วนะเป็นไงบ้าง
อ๋อ
อันนี้ไม่เกี่ยวครับผมเรื่องนี้ผมจะไม่ยุ่ง
<laughs>
เป็นไงความรู้สึกเราถ้าช่องเผลอหลุด
เราจะไม่พูด
spoil ออกมาขนาดนี้
เรื่องนี้ผมจะไม่ยุ่งครับ
หรือว่าเราจะไม่พูดเรื่องนี้
ตอนนี้หลายคนขู่นะว่าจะเผาช่องวันอีกแล้วอ่ะพี่
ครับ อุ๊ยผมขึ้นแฮชแท็ก
ครับ
save ช่องวันไปแล้วครับ
พี่ก็ไม่มีที่ทำงานนะครับ
กลัวไม่มีที่ทำงานครับ
ฝากหน่อยละกันค่ะ
ไม่
ครับ
อ่ะ
แล้วจะเจ้งเรากังวลไหมพอช่องหลุด spoil มาอะไรแบบนี้แล้วกลัวว่าความอรรถรสความลุ้นของคนดูจะลดน้อยลงอะไร
ทำเบอร์ครับเราก็ทำเป็นว่าเราไม่รับรู้ครับ ไม่รับรู้ว่ามี spoil
ผู้กำกับบอกว่า
อ่า
เห็นอะไรก็ลืมๆไปก่อน
ใช่ลืมๆไปก่อนครับ
เดี๋ยวลืมไปก่อนครับ
ถ้าไม่ลืมเดี๋ยวดูมาดูด้วยกันมันจะไม่สนุก
ดูสดๆไปด้วยกันดีกว่าตามเนื้อเรื่องตัวละครเลยไงครับ
ไม่สนุก โอเคฝากเลยค่ะให้ฝาก
ครับผม
ก็อีก 3ตอนสุดท้ายแล้วเนาะก็เป็น
ติดตามที่ส่วนที่เหลือ
ครับผม
เรียกว่าเป็นตอนที่เข้มข้น
เข้มข้น มากๆอืม
แล้วก็ถึงไคลแม็กซ์ของเรื่องแล้วจริงๆมันก็จะพีคขึ้นเรื่อยๆก็เตรียมตับไตไส้พุงกันไว้ให้ดีนะครับเพราะว่า
ครับผม
3ตอนสุดท้ายนี่ก็คือจะไม่เหลือแล้ว
ใช่ดราม่าจัดๆแน่นอนครับรับรองว่าความเข้มข้นนี่คือเพิ่มเพิ่มเพิ่มทวีคูณมีอะไรเซอร์ไพรส์ในเรื่องอีกเยอะเลยครับ
ใช่ครับก็ฝากติดตามคุณชายด้วยนะครับ
ครับฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ
ไม่ใช่ที่ไม่รู้ก่อนว่าอะไร ถ่ายรูป
ครับ